ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนสี่โมงปลายพี่น้องตอนนี้ ก็มาทงไห่ทงหน้ามื้อนี้พี่น้องมาหาสอนพี่น้อง แถวอันน้องนี่แหละพี่น้องโดยทางแม่เพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้วทางน้องแหล่ก็สิย่าง ตามหลังไปพี่น้อง อันนี้ ทางเขามาเมื่อกี้นี้ปลาโหลดไว้อยู่นอกนี่พี่น้อง มาอัน พ่อแล้วก็แม่แล้วก็น้องลี่เพิ่นพี่น้องน้องลิ้นเพิ่นเผา เพื่อนอยู่ไอ้พุ่นแหละพี่น้องโดยก็สีไปกันเลยพี่น้องก็ไปกันเลยว่าสิเป็นอะไรพี่น้อง แม่เพิ่นย่างไปก่อนแล้ว นี่จะเป็นถงหน้าเบิดเลยพี่น้อง ทางน้องแหล่ก็หากันมาครั้งแรกมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่ละเถือกมีแต่ แม่เพิ่นมาสอนพี่น้อง ทางเขามาก็ อยากใกล้เนี่ยน้อยหนึ่งแล้วก็มีขี้ดินทราย ยากเนี่ยน้อยหนึ่ง ยังบ่ฮอดพี่น้องใกล้เติบ อย่างตำลังแม่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นละตีเพิ่นก็บ่ได้มานำเพิ่นว่ะ เพิ่นเผามืออันโพดทานพี่น้อง แต่บิดก็ชวนเพิ่นมานำอยู่ <coughs> ใกล้เติบ โอ้ น้องดีเพิ่นก็เอิ้นพ่อๆอยู่ <coughs> หลอดหัวไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะแบบนี้เลย ขออนุญาต หลอดหัวก่อนพี่น้อง โดยหลอดแล้วแล้ว กว้างขนาด แต่ค่ำแล้วมันอยากมืดๆพี่น้องเลย โมเมนน้ำน้ำแห้งแล้วพ่อเนาะ จากเราสิพาไปสอนบ่อนได้แหละ มีแต่ทุ่งนาเบิดเลยแถวนี้พี่น้อง มีหอดต้นตาล ภาษาไทยจะเอิ้นอะไรน้องแหลกกับบ่ฮู้พี่น้อง เด้ต้นบักสูงเลย งัวก็หลายแถวทุ่งนา <coughs> อยู่กอหน่อไม้พุ่นพี่น้องบนสอนก็ได้ <coughs> ไกลเติบย่างเพื่อสิฮอด ลงคะนาไปเลยบัดนี้ ยังดี ป้าเป็นห้องไปเลยพี่น้อง โห เด้ ป้านี่ ผักขะแยงก็มีพี่น้อง งามๆเลย อืม เอ้ยสิไปได้เนาะได้บัดนี้น้องดี อึบ อ่ะสบายดีล่ะ
สวัสดี
โดยปะ ตามหลังแม่ตัวไหนแม่ไปปะ ปนไว้หลุดก็ใกล้เติบพี่น้องเอ้ย ล็อกคอไว้เรียบร้อยหลุดก็ได้ <coughs> มันอยากมันมืดเด้อพี่น้อง ค่อยค่ำลงมาแล้วตอนนี้กะ ถือกูบ่แม่ ผู้มีแต่พักกันขะแยงทั้งเบิด ถืออยู่บ่แม่
บ่ทัดมันหนีเลย
อืม ก็ถึง
ไล่ขึ้นมาให้มันโหนกัน โอ้โหมันเป็นแผ่น
มาเก็บเก็บเก็บดี
เก็บไปละ
ปลาคัน
ค่ะ เอาเลยนะ กระปุกเอา
เอาละ
บ่ทันมันเนาะ เอา
เอาลอดออกเลย เย
อ่าน
้
ของดังไร อุ้ย
ไล่สิ ไล่มันโหนขึ้นมามันจะให้หน้าให้อยู่
ต่อไปนี่
เอาใส่ คู่ ก็เอาใส่คู่นี่สิ เอาใส่ถุงนี่ นี่คือ
ดีดีกุ้งกุ้งดี กุ้งกุ้ง ไป
คือคู่
เออมา
พี่กระสอบเองค่ะ
ไปไป <coughs> มันบ่อยากทันมันปานใดพี่น้องเพราะว่า น้ำมันเป็นสายเป็นหองมาแต่ถุงนาเลยมันกว้างพี่น้อง ก็เลยสอนแบบบ่ทัน มันก็ลอยไปลอยไปเลย <coughs> โอ้ย ป้างัว ควายก็นอนนั่นลินน้ำค่ะขนาดพี่น้อง ทุ่งนาพุ่นพี่น้องเอ้ย มืดๆเลย มาทางนี้แล้วแจ้งแน่น้อยหนึ่ง ไปได้น้องดี บ่ทันมันพี่น้องหาก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง ดูแม่เพิ่นสอนไปทางพุ่นเลย
ควายตู้นะ แต่ควายตู้ ควายตู้ อะไรอะไรนะควายตู้
ควายตู้มาได้ใส่อีกแล้ว
ควายตู้ยังไง มา มาบัดนี้ มา
ไป มื้อนี้มาสอนกินแรงบ่มีแนวกินมื้อนี้ก็ได้ คือมือไปหาเขียดนั่นแหละพี่น้อง มีบอนสอนก็สอนไปแหละ หากินแต่ละเถื่อก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs>
อะไรเกิดเป็นน้ำใส่เลย
ฮึฮึ ใส่หันบ่
เออ
โดยแล้ววะบ่เว้าเออนะมันบ่บ่ม่วน เด้อ
เออ
นี่แม่นี่แม่แม่แม่ แม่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  นี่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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มันตกน้ำเนี่ยแม่เอ้ย
เหนื่อยเลย บริษัทมัน
โอ้ แย่งก็ขาดหลายเติบ
เอาเอา
เอาเอาดีเก็บเก็บไว้
แต่ไม่มีผู้ไล่ไล่เลย
เมื่อมั้ง
ไล่รับทางหน้า
ให้อะไรนั่นดิ
แล้วมันยับยับยับไปไกลเลย บูดสิรถ ไปได้มันได้ น้ำกว่าอย่างได้ น้ำห้อม น้ำห้อมก็ทั้งยากเลย
อืมเอายากขึ้นเนาะ อึบเอาหัวขาด <laughs> อึบ
ก็ได้เลิกนะพอเนาะน้ำนี่
ลึกมันกว้าง อยู่ให้หน้า เป็นน้ำค่ำ ช่วงช่วง
น้ำค่ำ
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว
ปลานี่แหละเขาวันจะเลี้ยงนะ
ปลามัด มันปลานั่น ปลากัดตัวผู้
เขาคืออันโตปู
ตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นไล่มาเลย
อืมไป จะเลยเขาเจอคลิปแล้วจะไปสอนนำ โอ้โอ้
มาสิจับให้มา
ฮะ
จับไปสินี่ ซ้อนหน่อย ซอรถปุ๊บปุ๊บตั้งเดี๋ยวพุ่นมาเลยไปปุ๊บบ่ยังยุบไล่มาพี่ มาขึ้นอยู่นี่ ว่าจะเอาไปพุ่นบ่เนี่ย
ไปไป
เฮ็ดนี่ดอก
เชิญพี่เอาไป
บ่พูดไปตั้งอยู่ปุ๊บตั้งอยู่ปุ๊บ บ่ยังยุบปุ๊บ
ไปไป
เอาไว้ไว้เลยฮะ ทาอยู่นี่ได้ละทาอยู่นี่ ทาน้ำพอเลย อืมนั่งอยู่น่ะ
ไปน้ำเอ้ยแท้ พ่อ เจ้าจะเหยียบเจ้านำคันนี่เด้อ
อืม
มันโดดเธอแล้วแม่
พี่แนบยุบยุบอยู่พี่เห็นบอกพี่พี่ แนบทางหน้าพี่ยุบยุบอยู่พี่
นางรงดู นางรงดู
อย่างเงี้ย
เมื่อย เมื่อยแล้วแลนกิน
สอนมันเหนื่อยปะนี่
ขึ้นเลยแล้วขึ้นเลยแล้ว ขึ้นเลยเออ
นี่ก็เป็นอยู่หันแล้ว
<laughs>
เขามาหอดพีแล้วกันละ จะได้จะโตอยู่ปะเด้
โอ้ยเฮงกระเตก
โคมาดิ
คุละคุคุ คุ มาคุคุย่างเฉยเลย
คู่ดิ ว่าขู่อย่างมาเลย
โคมาดิ มาเพื่อนกัน
เอาทางกันพูดไปไปพูขึ้นพู
เอา พี่ครับจะคือเปิดตาเออแหละ
โอ้ยเบื่อเลยเนาะ
โอ้ยดีได้
เบิ้งแน่นะเบิ้งแน่นะ
มึงพอตามมึงเป็นหุงเลย อ้าว
มันบ่ได้ข้ามไหน
ไปปะ
ไม่ได้ขับมันเป็นหุง
ไปช้อนขึ้นพูดพูพูคนเก่าพู ทางเนื้อไปพูให้มันทอดอันนั้นพู ให้มันทอดบ่นะ
เอาเฮ้ย หอย
เนาะ
พี่ที่ได้อัน ต้มหกอันนั้นก่อน
อืม ไปช้อน
ต้มคิดแก้กับโพน
คิดว่ามันตื่น
เปิดลง
ข้าวก็เจ้ากันเลย
จะเหยียบเธอลงไป ไปไปไปเถอะ
เอาก่อน ผู้เอาผู้ขึ้นผู้รถผู้ เออให้กระเจ้าไหนก่อน
มันนกนี่ คือได้แม่มันนกนี่ นี่เป็นนกคนเดียว พอมึง จะไปไล่ฉันซะ ดี ไปไล่ทุกคนได้ละ
เอาลงมาได้ละ
เวียดเรา
ก็ได้เท้าลงทาง ทาง เขาลงเอาเด้อ เขาลงเอาเด้อ
บ่บ่บ่ลงมันเลิก
มันเดือกกระทายอย่าง
โอ้โอ้ พลาด
ขึ้นนี่ขึ้นมาเลย
พูดขึ้นนี่
อืมอืม
ขึ้นไปไว้
อืม
แม่มันก็ไปไว้เลย ไปไว้ไปไว้เออเออมันกลับมามาละป่า อันนี้เดี๋ยวย่อขึ้นย่อขึ้นเห็นบ่ อืม เขาไล่ขึ้นมานี่มันมันกลับลงไปบ่นี่
ดีทองกระปู
แล้วทงมาฉันบ่ แม่นเลยพู
บ่บ่
ทงคือหมอมา
โยมันยากไอ้
ญาติที่นี่เด้
อะจับ ตั้งผู้ที่มันมาเลยเลย
กระปูนี่มีบัญชัยมันใช่พอ มันกัดไปที่
เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ผูจนมาฮอดพี่ โดยพี่น้องก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้ เมื่อยแห้งลิ <laughs> โดยพี่น้องขอลาไปก่อนบัดนี้อ้าวสบายดีน้องดี
สบายดี
อ้าวสบายดีแม่
สบายด
โอีเคไปโดยพี่น้อง ขอลาไปก่อนบัดนี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหละตั้งแต่ต้นจนจบที่ผู้ข่าวโฆษณามื้อนี้ขอลาไปแล้วพี่น้อง จบเพียงเท่านี้มื้อนี้โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี